ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณกำลังนำเสนอเรื่อง สมาธิฏฐิห้าประการ ก็คือเหตุเพิ่มพูนให้เกิดสมาธิฏฐิที่มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น ก็จำแนกแสดงไว้เป็นห้าระดับด้วยกัน แต่ว่าทั้งหมดที่จริงก็เป็นเรื่องของศีลสมาธิปัญญานั่นเอง คือข้อแรกก็เริ่มที่ศีล การสำรวมระวังรักษากายวาจาของตนเองให้เรียบร้อยไม่เป็นโทษต่อตนเองและก็โทษต่อบุคคลอื่น ประการที่สองนั้น เป็นเรื่องสุตตะ คือการศึกษาเรียนรู้การสดับสับฟังการพัฒนาปัญญามาจนถึงจุดที่ เกิดเป็นความรู้ความเข้าใจ สำนวนบาลีท่านใช้คำว่าทิฏฐิยาสุปฏิวิธาคือขบเจาะเรื่องเหล่านั้นด้วยทิฏฐิคือความคิดเห็นของตน และประการที่สามก็คือสนทนากัน แลกเปลี่ยนความคิดความเห็นกัน ในกรณีที่ฟังคนอื่นสื่อสารข้างเดียวเนี่ยก็เรียกว่าสุตตะ แต่ว่าถ้า สื่อสารทั้งสองทางก็เรียกว่าสนทนา ประการต่อไปนั้นเป็นเรื่องของสมถะ ก็ที่จริงก็สงบลึกลงไปกว่าเดิมคือศีลนั่นแหละแต่มันสงบลึกลงไปกว่าเดิมเป็นความสงบที่เข้าถึงใจ ระดับหนึ่งก็เป็นธรรมะทั่วไป ระดับที่สองก็เป็นสมถะ ก็หมายความว่าสงบได้ตราบจับตราบเท่าที่ อยู่ในสมาธิ คือสงบได้นานกว่า พอดีในที่นี้ก็ใครจะเสนอธรรมะชุดหนึ่งซึ่งที่จริงเราก็คุ้นๆกันนะ ก็คือหลักของพรหมวิหารซึ่งเป็นอารมณ์ของสมถะชุดหนึ่ง คือสมถะนั้นก็มีอยู่ตั้งสี่สิบอารมณ์ แต่ว่าในที่นี้ก็ใครจะเสนอเรื่องพรหมวิหารทั้งสี่ประการ พอดีอาตมาพิมพ์หนังสือ เรื่องกาลามสูตรพูดไว้อย่างไร ก็ในข้อความพระสูตรนี้แหละ แล้วก็มีเรื่องพรหมวิหารอยู่ด้วย พระเจ้าทรงยกขึ้นมาเป็นตัวอย่าง ว่าให้คนมีจุดยืนอยู่ที่การกระทำความดีด้วยการเจริญพรหมวิหารทั้งสี่ประการเนี่ย เออมันจะ เป็นผู้ชนะในโลกทั้งสอง คือสมมติว่าผลบุญผลบาปไม่มีนรกสวรรค์ไม่มี ท่านผู้นั้นก็จะอยู่ดีมีสุขในปัจจุบัน แต่ถ้าผลบุญผลบาปมีนรกสวรรค์มี ท่านผู้นั้นอยู่ดีมีสุขในชาติปัจจุบันด้วยแล้วก็ตายไปแล้วไปบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์ด้วยก็ชื่อว่าเป็นผู้ชนะในโลกทั้งสอง ประกอบกับ สมัยปัจจุบันถ้าเราติดตามข่าวคราวเรื่องราวต่างๆ เราจะพบเป็นความรุนแรงความขัดแย้งการต่อสู้ปราบประหารเบียดเบียนประทุษร้ายกันไม่เว้นแต่ละวัน คือยังนึกว่าถ้าเราจะเอามาเรียงเหตุการณ์ต่างๆที่ปรากฏขึ้นในโลกนำมาเรียงเนี่ย คือยังนึกว่าไม่เว้นแม้แต่ หนึ่งนาทีนะฮะ เพียงแต่ว่ามันเกิดขึ้นที่ไหนก็ตาม ขึ้นในส่วนใดส่วนหนึ่งของโลกคือถ้าเราเหตุการณ์ต่างๆเหล่านั้นมาเรียงกันเวลาเท่านั้นเกิดอย่างนั้นเวลาเท่านั้นเกิดอย่างนั้นอย่าง อักษรวิ่งที่ปรากฏทาง ผู้โทรทัศน์เนี่ย โดยเฉพาะเป็นเป็นนับเป็นนาทีนะ เวลามันห่างกันเป็นนาทีนาทีแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เอาเหตุการณ์ทั้งหมดมาขึ้นอักษรวิ่ง คือแต่เราขึ้นอักษรวิ่งแล้วก็จะเห็นว่า สัตว์โลกนั้นเบียดเบียนกันจัง ประทุษร้ายกันจริง คล้ายๆตัวเองจะอยู่โลกชั่วนิรันดรหรือชั่วฟ้าดินสลายอะไรทำนองนั้น ไม่ได้มีใครที่จะ มีความสำนึกสูงขึ้นจน เกิดการประนีประนอมการประสานประโยชน์แล้วก็อยู่ร่วมกันโดยสันติ คือไม่ใช่ไม่มีหรอกแต่มีน้อย แต่เมื่อเราคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะคนสร้างปัญหานี่มีน้อยแต่ว่า พวกนี้เขาเกิดมาคนเดียวเนี่ยเขาสร้างปัญหาป่วนโลกได้เนี่ยนะ ผู้คนเลวทั้งหลายมันก็เหมือนคนดีทั้งหลายนะเกิดมาคนเดียวก็สร้างสรรค์พัฒนาโลกได้ หลักการอยู่ร่วมกันที่ดีที่สุดก็คืออยู่ร่วมกันด้วยความเป็นมิตรหรืออยู่ร่วมกันด้วยเมตตา ธรรมะที่พระเจ้าทรงสอนในรูปของหน้าที่ ก็ที่จริงมันก็เริ่มมาจากศีลข้อที่หนึ่งซึ่งยกตัวอย่างมาบ่อยๆนะ คือมันไม่ใช่ซ้ำหรอกแต่ว่ามนุษย์เนี่ยมันซ้ำอยู่อย่างเงี้ย ธรรมเทศนาที่ทรงแสดงก็แสดงซ้ำๆแสดงที่มนุษย์ไม่แสดงที่ไหน เมื่อพฤติกรรมมนุษย์ซ้ำซากมันก็ธรรมะมันก็ซ้ำซาก เพราะเป็นการสะท้อนมาจากพฤติกรรมของมนุษย์และต้องการจะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ในโลกของมนุษย์ในขณะนั้นๆ เรื่องพรหมวิหารทั้งสี่ประการนั้นก็คือเมตตามีความรักใคร่ปรารถนาที่จะเห็นคนอื่นสัตว์อื่นเนี่ยอยู่ร่วมกันโดยมีความสุข ที่จริงพวกนี้มันขยายมาจากระดับศีลธรรมก่อน ขยายมาจากศีลข้อที่หนึ่งนั่นแหละคือขยายมาจากศีลข้อที่หนึ่ง เราจะเห็นว่าศีลข้อที่หนึ่งในช่วงแรกมันเป็นศีลและที่จริงก่อนหน้านั้นมันเป็นกฎหมายอยู่นะ เป็นกฎหมาย เป็นกฎหมายอาญาเนี่ยประทุษร้ายต่อร่างกายประทุษร้ายต่อชีวิตเนี่ยผิดกฎหมายอาญา แล้วพอถึงที่ประณีตขึ้นมันก็กลายเป็นศีลศีลมันเป็นเรื่องสำนึกสำเนียก คือไม่ใช่ใครมาลงโทษเรา แต่เราสำนึกว่าไม่ควรทำ แล้วก็ไม่ทำ ก็เรียกว่ากลัวบาปกรรม ที่เกิดขึ้นจากการกระทำเช่นนั้นแล้วก็งดเว้นไม่กระทำ ในชั้นต่อไปก็เป็นเป็นธรรมะคือแสดงเมตตาทางกายทางวาจาทางใจ เช่นพ่อแม่ลูกเนี่ยอยู่ด้วยกันโดยเมตตาพ่อแม่ก็มีเมตตากรุณา มุทิตาอุเบกขาต่อลูกพ่อแม่เนี่ยเขาเดินครบนะฮะเขาเดินครบทั้งสี่ข้อ สำหรับลูกตัวเอง แต่ว่าที่ยุ่งก็คือกระจายไปหาคนอื่นไม่ได้แล้วในขณะขณะเดียวกันเราก็เป็นสัตว์สังคม เราจะเดินเมตตาอยู่ในวงแคบๆเนี่ยมันไม่ได้หรอกเมตตามันต้องกระจาย ตามจุดที่เราเข้าไปสัมผัสตามกลุ่มคนที่เราเข้าไปสัมผัสในขณะนั้น ก็ยังแนวในสมัยสุโขทัยที่ท่านพูดไว้ว่าปลูกไมตรีอย่ารู้ร้างสร้างกุศลอย่ารู้โรยไมตรีก็คือเมตตานั่นเองเมตตาเป็นมิตรเป็นไมตรีนะฮะ ก็เป็นเรื่องเดียวกัน แม้แต่สีเรียกเมตไตรมันก็คือเมตตา ทำยังไงจะสร้างความรู้สึกมุ่งดีปรารถนาดีต่อบุคคลอื่นจน มีพลังมากพอที่จะกำจัดความโกรธความอาฆาตพยาบาท การจองเวรจองล้างจองผลาญกัน หรือขจัดพวกกามราคะความกำหนัดความต้องการในทางเพศ กำหนัดเปมะพวกความรัก แต่ระดับความรักเนี่ยที่จริงมันไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่หรอก เพียงเพียงแต่ว่าถ้าเราพัฒนาขึ้นไปจนถึงจุดระดับเมตตาเนี่ยก็จะดีมาก เมตตาจึงทำหน้าที่ขจัดพยาบาทให้ใจเราก็จะเย็นเพราะคนที่ ใจถูกกลุ่มรุมด้วยความพยาบาทเนี่ย มันก็เหมือนกับคนเป็นโรคนะ ถูกโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนเสียดแทงเจ็บปวดสาหัสสาการก็จะปวดอยู่คนเดียวคนอื่นไม่ได้เกี่ยว ไม่ได้มีส่วนมาแบ่งเบาความทุกข์ทรมานเหล่านั้น ทีนี้ถ้าเราเมตตาได้แล้วแสดงมาทางกายทางวาจา ตรงนี้พูดถึงใจนะพูดถึงระดับความคิด หมายความพูดระดับอารมณ์ของสมถกรรมฐาน โดยอาศัยตนเองเป็นศูนย์แล้วก็หาความเข้าใจคนอื่น เรารักสุขไม่ต้องการความทุกข์ฉันใดคนอื่นสัตว์อื่นก็รักสุขไม่ต้องการความทุกข์เช่นเดียวกัน แล้วก็ตั้งใจเจริญเมตตาในสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขยายออกไปเรื่อยๆนะฮะตามที่เราสามารถจะทำได้อย่างน้อยในแวดวงที่บ้านใกล้บ้านเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียง คนที่เราเคารพนับถือกันโดยคนที่เป็นมิตรสนิทสนมกันอะไรอะไรเนี่ยขยายไปเรื่อยๆ จนมีเมตตาแม้แต่คนซึ่งตั้งตัวเป็นศัตรู เราก็มีเมตตาได้ อย่างวันก่อนไป ที่องค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกในรายการธรรมะในสวน ก็ไปเจอกับนายกโยพุติกะสมาคม แห่งประเทศไทยกับท่าน ประธานองค์การพสลนะ รู้สึกว่ารองนะฮะรู้สึกจะรอง ท่านก็ถามเรื่องการทำลายพระพุทธรูปของรัฐบาลตาลิบัน ที่อัฟกานิสถาน ว่าเราควรจะประท้วงไหมควรจะขอร้องไหมควรจะชี้แจงไหม บอกว่าทำมันทำได้แต่ไม่สำเร็จประโยชน์หรอก เพราะพวกนี้เขาเป็นโจร พื้นเดิมเขานี่เป็นโจรมาก่อน แล้วก็ตีความศาสนานี่ก็ผิด คือไปอ้างศาสดาอ้างพระผู้เป็นเจ้ามาทำลายเนี่ยมันมันผิดแง่ๆนะ เพราะพระเจ้าเป็นผู้สร้างเป็นผู้อภิบาลโลกเป็นผู้รักษาโลก มันต้องมีเมตตาต่อสรรพสัตว์ไม่เลือกหน้า ถ้าพระเจ้าเป็นอย่าง มีความแบ่งแยกเป็นเราเป็นเขาจะต้องห้ำหั่นจะต้องเข่นฆ่าทำลายล้างกันเนี่ยมันก็ขัดแย้งกับการเป็นผู้สร้าง เพราะศาสนาเทวนิยมที่จริงเนี่ย คือถ้าเราคิดเป็นเอกภาพได้เนี่ยนะ มันก็น่ายกย่องนะ เช่นว่าถือว่าทุกคนเป็นบุตรของพระผู้เป็นเจ้าด้วยกันแล้วก็อยู่ร่วมกันด้วยความเป็นมิตรเนี่ย มันก็เป็นฐานความคิดที่ดี เพราะจะมีการประนีประนอมมีการประสานประโยชน์มีการ ให้อภัยไม่ถือสาความกันได้ แล้วก็บอกว่าทำไปเถอะแต่ว่าอย่าไปคาดหวังอะไรจะได้ เพราะในกรณีนี้เราก็ ไม่รู้จะทำยังไงนอกจากอุเบกขา ก็ถือว่าสัตว์ทั้งหลายก็เป็นไปตามกรรมของเขาต่อไปก็ประสบผลกรรมก็เองสมมติว่าเขาประสบเราก็ไม่ต้องไปซ้ำเติมอะไรเขาหรอก มันก็เป็นไปตามกรรมของเขาเองเขาเลือกทางของเขาเอง เราไปตีโพยตีพายไปก็เท่านั้นน่ะปวดหัวเปล่าๆมันไม่ได้หรอกคือเรื่องบางเรื่องเนี่ย พูดไปก็เท่านั้นเองจะไม่ได้ประโยชน์อะไร และบางทีเนี่ยมันเหิมเกริมนะฮะคือ นึกว่าตัวเองมีความสำคัญมีคนมาง้อมีคนมาขอร้องอ้อนวอนมากๆโจรนิสัยโจรเนี่ยมันก็ออกมามากยิ่งขึ้น จะทำลายช้าลงหน่อยแต่ว่าในสุดมันก็ทำลายอยู่นั่นแหละ ก็ปล่อยเข้าไปก็เป็นไปตามกรรมเขา ทีนี้แนวของเมตตาเนี่ยมีสัตว์ทั่วไปเป็นอารมณ์ คือทำยังไงเราจะกระจายความรู้สึกเหล่านี้มุ่งดีหวังดีปรารถนาดีต่อบุคคลอื่นอย่างน้อยที่สุดเนี่ย คนเหล่านั้นเขาอาจจะมีภัยมีอันตรายประสบปัญหาแต่ไม่เกิดจากการกระทำของเราก็เป็นบุญแล้วนะ คือจะไปคาดหวังอะไรมากก็ไม่ได้แต่ว่าเราไม่เป็นเหตุให้เขาเดือดร้อนเนี่ยก็พอแล้ว เป็นความดีระดับหนึ่งนะ แต่ถ้าเราสามารถจะเกื้อกูลเขาได้ทางกายทางวาจาก็ดีอีกระดับหนึ่ง และสามารถตั้งจิตปรารถนาที่จะให้เขา อยู่ดีมีสุขตามสมควรแก่ฐานะของตนมันก็ดีขึ้นอีกระดับหนึ่ง ทีนี้มาข้อกรุณาเนี่ย เราจะเห็นว่าเวลานี้มันมีแนวของการซ้ำเติมคนที่เขาผิดพลาดเนี่ยมากไป คือเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันต้องทำใจเหมือนกัน ทำไมต้องกระโจนเข้าไปร่วมทำบาปกับเขา อย่างในในกรณีของสวท่านหนึ่งเนี่ยนะคือจริงเท็จเราก็ไม่รู้นะ แต่ว่า มันไม่ควรจะโดยสารไปทำบาป คือการมาด่าคนอื่นเปล่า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 เนี่ยแม้แต่ด่าหมาโจรมันก็มันก็ผิดเนี่ยนะ แต่สิ่งทั้งหลายในสุดมันก็เป็นไปตามกระบวนการของมันไม่ต้องกลัวหรอก อาจจะช้าหรือเร็วเนี่ยสัตว์ทั้งหลายทำกรรมมาใดไว้จะต้องเป็นไปตามกรรมเขา เราไม่จำเป็นจะต้องขอโดยสารไปทำบาปกับเขาด้วย แต่ที่มันยุ่งเนี่ยคือเวลาคนประสบปัญหาแล้วคนแทนที่จะจะเฉยๆเป็นอย่างน้อยเนี่ย จะกลับไปซ้ำเติมเขา แต่ถ้าเราทำใจให้ประกอบด้วยเมตตาได้เนี่ยเราจะเกิดกรุณา ต่อคนที่ประสบปัญหาประสบทุกข์ภัยโรคส่วนใหญ่มันก็อยู่ตรงกลุ่มนี้ทุกข์ภัยโรค และในขณะเดียวกันถ้าเรากรุณาแล้วลงมือช่วยเหลือไปแล้วตั้งความปรารถนาไปแล้วก็หลุดพ้นจากความทุกข์แต่ก็ไม่หลุดพ้นก็ไม่รู้เป็นไปยังไงแล้วครับว่า คนเรามันก็มีกรรมเป็นของของตนก็เป็นไปตามกรรมเขา ใจเราจะไปอยู่ที่อุเบกขาในจังหวะที่ควรจะอยู่ พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยคนที่เราเมตตานั่นเองเขาประสบความเจริญก้าวหน้าความสำเร็จ ในภารกิจการงานเจริญในลาภยศสรรเสริญสุขเราก็มุทิตาเขาอนุโมทนาสาธุการกับเขา แต่เราไม่จำเป็นจะต้องได้อะไรนะ แต่ความเจริญเติบโตของเขานั้นเป็น สิ่งบันเทิงใจของเรา ขอให้เกิดเป็นการอนุโมทนา แต่ว่ามุทิตาที่มันทำได้ค่อนข้างยากเนี่ยเพราะว่าคนเรามันมีความริษยากัน จะดีใครเด่นใครดังขึ้นมามันก็ริษยาซะก่อน แล้วก็ได้อะไรอ่ะคือเขานี่ได้ลาภยศได้สรรเสริญได้รับความสุขเราไปริษยานี่ได้แต่ทุกข์ เพราะวิธีมุทิตาเนี่ยเราก็ได้สุขตามเข้าไป เราอาจจะไม่มีสมบูรณ์ในลาภยศสรรเสริญสุขแต่ว่าเราก็มีสุขนะอย่างน้อยเราก็มีสุข ที่เราไม่ริษยาเพราะริษยานี่เผาใจให้เกิดความเร่าร้อน แต่เวลานี้มันมีปัญหาอย่างหนึ่งคือ มุทิตาเนี่ยมันไม่ได้ เป็นธรรมะล้วนๆมันมีส่วนของการต้องการส่วนแบ่ง อย่างคราวๆก็แต่งงานใหญ่ๆพวกดารงดาราอะไรก็แต่งงานพูดถึงของชำร่วยเนี่ยโอ้โหรวยจริงนะคนเราเนี่ย ก็แสดงว่าคนไปก็ไปมุ่งที่ของชำร่วยอยู่ด้วยส่วนหนึ่ง พอไม่มีของชำร่วยก็จะหงุดหงิดจะไม่พอใจละ แสดงว่ามันไปด้วยโลภะ หรือว่าไปด้วยริษยา ริษยานะไม่ไปหรอก แต่ว่าโลภะนี่อาจจะไป แต่พอไม่ได้จะกลายเป็นโทสะ เห็นไหมมันมีปัญหาตรงนั้น พอได้ก็อาจจะโลภะต่อคือน้อยไปเขาเอาไปฝากคนอื่น คือไม่ต้องดูอะไรอะฮะแม้แต่หนังสือซึ่งตามปกติคนไม่ค่อยอ่าน แต่เวลาแจกเนี่ยผู้รับก็ต้องการได้มากกว่าหนึ่ง เพื่อรู้สึกว่าตัวเองได้เปรียบคนอื่น ได้มากกว่าคนอื่น จึงเป็นปัญหาในภาคสนาม อุเบกขานั้นคือการขจัดความรู้สึกในชีวิตประจำวันที่เวลากระทบอารมณ์ ลองสังเกตว่าอารมณ์ที่มีปัญหาก็คือรักชังหรือยินดียินร้าย เราก็พยายามสำรวมระวังใจเราไม่ให้เกิดความยินดียินร้ายคือไม่ให้เกิดความรักความชังในใครก็ไม่มีอะไรก็เฉยๆเฉย เพื่อรักษาคุณภาพจิตเอาไว้ เพราะความรักพอถึงจุดหนึ่งถ้าเราคุมไม่อยู่ก็ต้องการครอบครอง ความชังถึงจุดหนึ่งคุมไม่อยู่ก็ต้องการทำลาย และทั้งสองอย่างมันเป็นบาปทั้งนั้นและไม่ได้ประโยชน์อะไรทั้งนั้น แล้วจนถึงต้องการครอบครองบางทีก็คุมทิศทางไม่ได้ก็ครอบครองในทางที่ผิดเอาไปกันใหญ่เลย เรื่องไม่เป็นเรื่องมันก็กลายเป็นเรื่องขึ้นมา เพราะในแนวของอุเบกขาเนี่ยคือ เป็นการมองตามกระบวนการของกรรม ขจัดความรู้สึก ยินดียินร้าย หรือรักชัง หรือว่าแม้จะรักชังไปบ้างนะฮะก็ย้ายมากเกินไป แต่ในขณะเดียวกันก็นึกถึงกฎของกรรม ไอ้นกของกรรมตรงนี้ลงตัวทุกทีนะฮะคือซ้ำทุกที ว่าเรามีกรรมเป็นของของตนจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ใครทำกรรมมาใดไว้จะดีหรือชั่วก็ตามก็จะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น และที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือว่าไปขจัดพวกอคติ คือความลำเอียงด้วยความรักความชังเนี่ยถ้าเราไปสะสมรักชังไว้มากในสุดมันจะเอียง ที่เห็นได้ชัดเจนว่ามนุษย์นี่ลำเอียง เคยตั้งสมมติฐานในนักข่าวเขาเขาฟัง แกบอกว่าเป็นข่าวก็ต้องลงบอกไม่จริงหรอก เธอพูดเนี่ยเธอพูดเอาแต่ได้แต่เธอไม่รับผิดชอบคำพูด เวลาความชั่วของคนอื่นเนี่ยคุณเอามาพูดเป็นคุ้งเป็นแควอะไร แล้วเวลาพ่อแม่ญาติพี่น้องเราผิดเนี่ยคุณเคยเอามาลงข่าวหรือเปล่า พวกของพวกของคุณผิดเนี่ยคุณเคยเอามาลงข่าวหรือเปล่า ก็แสดงว่านั่นคืออคติ มันไม่ใช่สื่อสารด้วยความสุจริตอะไรความเห็นเป็นความเห็นข่าวเป็นข่าวเนี่ย คือถ้าคุณคิดว่าต้องลงมันก็ต้องลงทุกคนนะ ทีนี้มันลงมันก็เป็นรายงานข่าวตามสถานการณ์คล้ายๆกับรายงานภูมิอากาศรายงานอุณหภูมิรายงานลมฝน หนาวร้อนอะไรต่างๆเนี่ยตามที่มันปรากฏเป็นจริง ไม่ไปเสริมความไม่ไปอำความ ไอ้นี่มันความรักความชังเนี่ยทำให้เกิดการ ลำเอียงที่เราเรียกว่าไม่เป็นธรรมไม่ยุติธรรม บางทีลำเอียงเพราะความกลัวหรือว่าเพราะความไม่เข้าใจเหตุผล เพราะแนวเจริญพรหมวิหารเนี่ยก็คือเจริญไปตามจังหวะแล้วก็แผ่จิตไป ในทิศทั้งปวงทิศเบื้องบนเบื้องต่ำเบื้องขวางเบื้องซ้ายเบื้องขวาอะไรต่างๆเนี่ยในทิศทั้งหลายเนี่ย แต่ว่าตามปกติก็ในพระบาลีเนี่ยพระเจ้าจะพูดเรื่องทิศนะ ในทิศทั้งปวงทิศเบื้องหน้าทิศเบื้องหลังทิศเบื้องบนทิศเบื้องขวาง เบื้องซ้ายเบื้องขวาอะไรต่างๆก็เอามาหมดเลย แต่ว่าแนวหนึ่งก็คือพูดแบบสัพเพสัตตา คือสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงอย่าได้มีเวรอย่าได้มีภัยอย่าได้เบียดกันอย่าได้อย่าได้เบียดเบียนกันอย่าได้ประทุษร้ายกันขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่ประสบความทุกข์หลุดพ้นจากความทุกข์ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่ อยู่ดีมีสุขแล้วก็ดำรงอยู่ในความสุขตลอดไป นะพอถึงจุดหนึ่งเราทำอะไรไม่ได้ นะเช่นตัวอย่างเนี่ยเช่นตัวอย่าง สมมติว่าคนที่เรารักมากเมตตาเขามากแล้วเขาเกิด ไปขายยาบ้าถูกตำรวจจับศาลตัดสินประหารชีวิตเนี่ยเราลองสังเกตทำอะไรไม่ได้เลย จะแผ่เมตตาให้เขาพ้นจาก การถูกประหารชีวิตมันก็ทำไม่ได้ จะกรุณาช่วยปล้นคุกก็ยิ่งไปใหญ่เลยทำไม่ได้ จะไปแสดงความชื่นชมยินดีที่เขาถูกยิงเป้าเนี่ยยิ่งแย่ใหญ่เลย มันทำอะไรไม่ได้ทั้งๆที่มันมีธรรมะเนี่ยมันทำไม่ได้ แล้วมีธรรมะที่ใช้ได้อยู่ข้อเดียวก็คือข้ออุเบกขา ก็เขาทำกรรมอะไรไว้เขาก็เป็นไปตามกรรมของเขาก็ปล่อยไปตามกรรม อันนี้คือหลักการอย่างหนึ่งที่ว่ามันจนทางมันหมดหนทางที่จะไปทำอะไร แต่ถ้าขืนดิ้นดิ้นรนไปทำเข้าเนี่ยแทนที่จะเป็นคุณเนี่ยมันจะเป็นโทษ ทางออกที่ดีที่สุดก็คือทำใจให้อยู่ด้วยอุเบกขาอุเบกขาก็คือเพ่งดูเพ่งพินิจพิจารณาดู แล้วก็ทำใจยอมรับความจริงตามกระบวนการของกรรม แต่ว่าทำได้นะ สุขภาพจิตเราก็ดีท่าทีที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับบุคคลอื่น เมื่อกล่าวโดยสรุปก็คือเมตตานั้นมีสัตว์ทั้งปวงเป็นอารมณ์ กรุณานั้นมีสัตว์ที่ประสบปัญหาเป็นอารมณ์ มุทิตานั้นมีสัตว์ที่ประสบความเจริญรุ่งเรืองเป็นอารมณ์ อุเบกขานั้นมีสัตว์ที่เป็นไปตามกรรมก็เป็นอารมณ์ ก็แสดงว่าอุเบกพรหมวิหารทั้งสี่ประการเนี่ยใช้ทีละอย่าง อย่างท่าน ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งท่านอุปมาว่า เมตตาเนี่ยเหมือนกับบ้านทั้งหลัง กรุณานั้นเหมือนกับห้องน้ำกับห้องอาหารคือใช้ในการบรรเทาทุกข์ แล้วก็มุทิตานั้นเหมือนกับห้องรับแขกคือใช้สันทนาการบันเทิงรื่นรมชื่นชมยินดีกัน อุเบกขานั้นเหมือนกับห้องนอน ถึงเวลาเสร็จภารกิจแล้วมันก็นอน เพราะฉะนั้นการปรับใจอยู่ได้อย่างนี้ก็เป็นอาการของสมถกรรมฐานแม้แต่เรารักษาใจโดยการไม่ต้องไปนั่งสมาธิอะไรเนี่ยแต่ให้ใจอยู่ด้วยธรรมะ เหล่านี้ตามเหมาะตามควรแก่กรณีก็เป็นอารมณ์ของสมถกรรมฐานประการหนึ่ง ต้องฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี